สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาชมฟักทองถุงเงินจ้า ออกดอกเยอะมากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะติดผลเยอะหรือเปล่า แล้วก็จะพามารื้อร่องแปลงแตงกวาทิ้งนะคะ ต้นมันเก่าแล้ว พร้อมกับลงผักคะน้ากวางตุ้งฮ่องเต้ไปพร้อมๆกันเลยจ้า กำลังทำสวนเพลินๆหลานๆก็มาเล่นกันค่ะ เถียงกันใหญ่เลยเรื่องชิงช้าขาด ยายนั่งขาดเองจ้าหลานเอ้ย ในที่สุดก็สำเร็จแล้วจ้ากำลังทำสวนเพลินๆ ก็มีน้องไส้เดือนตัวโตมาทักทายนะคะ อดไม่ได้ ก็จับน้องลงร่องสักนิดหนึ่งไปช่วยกันพรวนดินนะจ๊ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า